สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะไพ่จะคุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ สิบหก สิงหาคมถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะอาจารย์ขอขอบพระคุณนะคะ ทาง เอฟ ซี หน้าเก่าหน้าใหม่นะคะที่ให้เกียรติเข้ามารับชมรับฟังนะคะขอขอบพระคุณนะคะทุก Subscribe ไลค์แชร์ทุกการติดตามที่มีให้กับอาจารย์นะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะเราจะเริ่มต้นการพยากรณ์ดวงภาพรวมด้วยพลังงานไพ่ เทพสังหรณ์นะคะ พลังงานไพ่แห่งความแม่นยำเลยนะคะเทพสังหรณ์จะบอกอะไรเรื่องราวอะไรที่จะเกิดขึ้นกับท่านบ้างค่ะ พลังงานไพ่ตัวตนของท่านโอ้โห คู่กันแล้วไม่แคล้วกันค่ะ พลังงานไพ่แบบนี้ก็เด่นละค่ะเด่นในเรื่องของความรักก็ได้นะคะแต่ถ้าแปลเรื่องอื่นก็แปลว่าคุณมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุน มีคนช่วยเหลือเกื้อกูลแปลว่าพันธสัญญา การทำสัญญาได้ผลประโยชน์จากธุรกิจหน้าที่การงานที่จะเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ ในตำแหน่งการเงินค่ะไพ่บอกว่าไม่ว่าคุณจะลำบากอะไรอยู่ก็ตามนะคุณเห็นเทพชูชกที่อยู่ด้านหลังไหมเพราะฉะนั้นคุณไปขอความร่วมมือขอความช่วยเหลือจากใครคุณก็จะได้รับความสำเร็จมีคนเมตตานะคะในเรื่องหาเงินหารายได้คุณจึงหาเงินหารายได้จากความเป็นที่เอ่อเขาเรียกว่ามารยาทดีของคุณก็ได้การไม่ถือตัวการที่ รู้จักวางตัวดีการเข้ากับคนอื่นคุณทำเป็นนั่นเองนะคะในตำแหน่งการติดต่อค่ะคุณได้ไพ่สะอาดสะอ้านนะคะเป็นภาพคนกำลังเก็บขยะตามชายหาดการทำเขาเรียกว่าทำดีเพื่อสังคมส่วนรวมนั่นแหละค่ะเพราะฉะนั้นถ้าในตำแหน่งสหชามันก็แปลว่าการติดต่อการสื่อสาร ด้วยการที่คุณเป็นคนดีชอบช่วยเหลือสังคมอะนะคะ สังคมก็ช่วยคุณกลับมาเหมือนกันนะคะไม่ว่าคุณจะเจรจาอะไรกับใครคอนแทคอะไร ก็ได้รับความราบรื่นได้รับความเชื่อถือศรัทธานั่นเองนะคะ ในตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัยของคุณนะคะ คุณบ้านคุณจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายองค์ก็ได้นะคะไพ่บอกข้าทาสบริวาร บ้านคุณอยู่เย็นเป็นสุขนะคนในบ้านรักใคร่ รักใคร่สนิทสนมกลมเกลียวกันดีนะคะและภาพเนี่ยอาจจะเป็นเหมือนข้าทาสบริวารนั่นแหละเหมือนในศาลจะมีข้าทาสบริวารใคร บ้านไหนตั้งศาลส่วนส่วนมากบ้านนั้นไม่ค่อยตั้งนะคะอาจารย์เห็นส่วนมากจะเป็น หรือบ้านที่ตั้งก็ต้องทำธุรกิจอ่ะเอางี้ก็แล้วกันไม่ว่าท่านจะมีตั้งศาลหรือไม่มีก็ตามรู้แต่ว่า มีพลังพิเศษช่วยเหลือท่านอยู่ที่บ้านท่านมีเทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะก็ว่าได้ หรือคนในครอบครัวญาติพี่น้องก็รักใคร่กลมเกลียวกันดีมีอะไรก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนั่นเองนะคะในตำแหน่งลูกน้องบริวารท่านจะได้ลูกน้องที่อ่อนน้อมถ่อมตนลูกน้องที่อยู่ในโอวาทหรือมีลูกถ้าท่านมีลูกก็อยู่ในโอวาทนะคะ ในตำแหน่งศัตรูปัญหาอุปสรรค ไม่มีศัตรูค่ะไพ่บอกว่ายินดีปรีดาค่ะถ้าเคยมีศัตรูเขาก็กลับเนื้อกลับตัวกลับใจมาเป็นมิตรกับท่านแล้วนั่นเองนะคะ ในตำแหน่งคู่ครองคนรักนะคะ ท่านได้ไพ่โอ้โหสนับสนุนกันดีมากเลยค่ะ ช่วยเหลือเกื้อหนุนนะคะเพราะฉะนั้นโอ้โหตรงกันเลยนะคะ ความรักเด่นมากค่ะท่านจะมีคนรักที่ช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำจุน ท่านเดือดร้อนอะไรเขาก็ช่วยเหลือนะคะถือว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขกันดีค่ะสนับสนุนกันดีมากๆโอ้โห เงินไหลมาเทมาทุนหนาค่าไม่ตายดูสิเงิน กองเป็นภูเขาเหล่ากาก็ว่าได้นะในภาพเลยนะคะดีมากๆแต่ไพ่ใบนี้อยู่ตำแหน่งสุขภาพแปลว่าสุขภาพแข็งแรงนะคะ ในตำแหน่งผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุน ไพ่ภาพหน้าเกี้ยวนะคะแสดงว่าผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุน ให้ท่าน มีโอกาสในการเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งทำอะไรก็สำเร็จได้ง่ายเพราะมีแบ็คที่ดีนั่นเองนะคะในตำแหน่งการงานมีชื่อเสียงค่ะ การงานมีชื่อเสียงได้รับการสนับสนุนความสำเร็จนะคะธุรกิจเติบโตขยับขยายนะคะไพ่บอกว่ากำลังวังชานั่นเองนะคะ ในตำแหน่งโชคลาภนะ ไพ่ใบนี้อาจจะบอกว่าลาภได้จากการงานก็ได้การต่อสู้แข่งขันท่านจะช่วงชิงโอกาสเป็นของตัวท่านเองได้นะคะในตำแหน่งสรุปค่ะ อาจจะแปลว่าบางท่านที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะชาวพิจิกท่านอาจจะเป็นคนที่ชอบสายมูไม่ว่าท่านจะไป เอ่อเรียนไปศึกษาเพิ่มเติมในสายมูหรือชอบ ไปสถานที่ปฏิบัติธรรมหาครูบาอาจารย์หาพระภิกษุสงฆ์ให้ช่วยแบบ เหมือนลงนะหรือลงอะไรที่ทำให้ท่านแบบโชคดีอะประมาณนั้นก็ได้นะคะท่านชอบเรื่องเหล่านี้ อืมก็ไม่ได้เสียหายเป็นการเสริมดวงอย่างหนึ่งที่ดีได้ด้วยเหมือนกันนะคะไพ่ก็ออกมาประมาณนี้นะคะส่วนพลังงานโชคลาภของท่านในดวงจะมี อ่าเก้าแปดเจ็ดนะคะแล้วก็ ตัวเลขอาจารย์สายตาไม่ค่อยดี สองหกนะคะ สองหกแล้วก็ สามเก้านะสามเก้าสองหกนะ เก้าแปดเจ็ดเนาะ โอเคประมาณนี้นะคะเราต่อด้วยดวงความรักกันแล้วกันนะคะดวงความรักคนมีคู่ ชาวพิจิกนะคะพลังงานของ ท่านนะคะ อ่าไพ่บอกเจ็ดดาบนะคะ แปดเหรียญแล้วก็ สองดาบ ชาวพิจิกกำลังเหมือนกับอยู่ในช่วงของการตัดสินใจ ท่านกำลังหาข้อมูล อะไรบางอย่างเกี่ยวกับคนคนนั้นอยู่แหละนะคะว่าตกลงแล้วคนนั้นน่ะ เอ่อยังรักและจริงใจกับท่านไหมท่านจำเป็น ที่จะต้องอยู่กับเขาหรือเลือกเขาต่อไปคบกับเขาต่อไปหรือท่านควรที่จะตัด เขาออกไปจากชีวิตแล้วก็ เลือกทางเดินสายใหม่นะคะมันเป็นสิ่งที่ท่านเหมือนกับ เอ่อเล็งเป้าแล้วอ่ะ จะทำแล้วจะตัดสินใจแล้วอะไรกล้าแล้วอะไรประมาณนั้นอยู่นะคะแล้วยังไงอีกนะคะ เอ่อไพ่ขึ้นเก้าไม้นะคะ แต่บางครั้งท่านก็ยัง อดที่จะห่วงใยเขาไม่ได้เหมือนกัน ในมุมดีของเขาก็มีอีกนั่นแหละนะคะในมุมที่ เขาเอาอกเอาใจ อ่าดีกับท่านหรืออะไรประมาณนี้ก็มีนะ มันก็เลยทำให้ท่านเนี่ย เริ่มลังเลอีกละว่าจะเอายังไงหรือจะ รอให้ เอ่อเขามาแล้วพูดคุยกันก่อนนะ อธิบายเหตุและผลในสิ่งที่มันค้างคาในใจท่านก่อนดีไหมท่านจะรับฟัง เอ่อเหตุผลเขาได้ไหม ยอมรับได้ไหมอะไรประมาณนี้อยู่แล้วค่อยตัดสินใจนะนี่ก็คือความคิดของท่าน นะคะว่าท่านจะตัดสินใจจริงๆแหละไอ้ไพ่สองดาบเนี่ยภาพเล็งธนูแล้วเนี่ย นะคะแต่ท่านแค่อยากได้ ความกระจ่างมากขึ้นจากปากเขาก็เลยเหมือนกับยังต้องรอเนี่ยนัดเจอกันเนี่ยพูดคุยนะคะถ้ามีปัญหาอยู่ก็ ประมาณนี้นะเดี๋ยวอาจารย์ขอฝั่งนั้นด้วย จริงๆแล้วเขาเป็นยังไงอยู่นะคะขอพลังงานฝั่ง คนของชาวพิจิกด้วยนะคะ อ่าคนของชาวพิจิกนะคะไพ่ขึ้น ราชาราชาถ้วยนะคะแล้วก็ The Magician สี่ดาบ คือเหมือนเขา ก็มีความรู้สึกคิดถึง อ่านะคิดถึงท่านรู้สึกแบบกดดันตัวเอง หลายๆเรื่องก็อยากที่จะอธิบายเหตุและผลเหมือนกันนะคะตอนนี้ก็นอน แบบซึมๆเศร้าๆอยู่เหมือนกันนะคะเหมือนคิดถึงเหมือนอยากอธิบายมันมีหลายอย่างที่ยังไม่ได้บอกกับท่านก็ได้นะคะและยังไงอีก The Sun เนี่ย ยังไงเขาก็มาแน่นอนนะคะ สังฆราชอืมเพราะเขามองว่าเขาไม่ได้ผิดอะไร เอ่อเรื่องเนี้ยนะคะจริงๆเขายังมั่นคง อ่ายังจริงจังจริงใจกับท่านแต่มันมีหลายเรื่องที่มันจะต้องพูดคุยกันแบบ ไม่ใช่แค่ ทางข้อความ message หรือแค่โทรศัพท์คุยวิดีโอคุยมันต้องคุยแบบเห็น ตัวกันเป็นๆนี่แหละอะไรประมาณนี้นะคะนี่คือตัวเขาคิดละและเขากำลังว่าจะนัดเจอท่านจริงๆแหละค่ะเพราะไพ่ สี่ไม้เท้าเนี่ยอืมนะคะชัดเจนเลยเนี่ย นัดเจอกันได้พูดคุยกันได้กลับมาปรับความเข้าใจกัน The Sun ก็เริ่ม ต้นกันใหม่ อ่าจะต้องมีการใช้ สติ เหตุและผลนะคะ ไพ่พระสังฆราชขึ้นมาแล้วยังไงต่อนะคะ Devil คือขจัดความ เขาเรียกว่า ความลุ่มหลง หลงในทางผิดก็ได้ ความอคติหลายๆอย่างความที่คิดไปเองหลายๆอย่าง นะคะเขามองแหละท่านน่าจะเหมือนกับไม่ไว้ใจเขาได้ในหลายๆเรื่องแหละนะคะทำให้เขากังวลเพราะฉะนั้นหก ดาบเป็นรูปคนสองคนพายเรือละเขาก็เลยคิดคิดว่าเขาจะเคลียร์นะคะ Star ให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันกระจ่าง อ่า Page of Coin แล้ว The World ก็จะกลับมา แบบเปิดเผยความรักเปิดเผยความในใจแล้วก็บอกรักท่านนี่คือข่าวดีที่เขาจะ ทำมันเพื่อท่านเลยนะคะ โอเคถ้างั้นมาดู ตัวท่านอีกครั้ง พลังงานของท่านจะเป็นยังไงต่อ หลังจากที่อ่ะคนนี้เขาก็ มีความคิดแบบนี้แหละแล้วตัวชาวพิจิกล่ะยังไง ไพ่พลังงานหกดาบ สิบ เหรียญแล้วก็สามถ้วยอ่ะแน่นอนนะสิ่งที่เหมือนท่านคิดจะ move on เนี่ยเห็นไหมพายเรือหันหลังไปละทิ้งเขาไว้ข้างหลังพอเขามาพูดมาชี้แจงนะสิบเหรียญขึ้นมาเลยเป็นไพ่ return ไพ่ family ที่อบอุ่นสามถ้วย ก็จะเป็นไพ่แห่งการเฉลิมฉลองอ่านะคะก็คือท่านก็ยังให้โอกาสเขานั่นเองนะคะ แล้วยังไงอีกขอไพ่สรุปอีกสักสามใบไพ่ขึ้นเด็กถือไม้เท้าโทษทีค่ะเด็กถือดาบไพ่ขึ้น The Star แล้วก็ไพ่ขึ้นพระสังฆราชนะคะในที่สุดแล้วไพ่ตอนแรกที่คิดว่าจะเทคิดว่าจะตัดคิดว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยว กวดน้ำคว่ำขันกันไปแล้วนี่แหละแต่แล้วเป็นไงล่ะคำอธิบายของเขาคำชี้แจงก็คงจะมีเหตุมีผลนะไพ่พระสังฆราชที่จะทำให้ท่าน มีสติมีความยับยั้งและให้โอกาสเริ่มต้นกันใหม่อีกครั้งอ่านะคะไพ่ก็น่าจะ บอกเหตุการณ์แบบนี้ก็คือการได้อธิบายชี้แจงของเขา มันก็จะทำให้ นะ ความคิดคนเราก็เปลี่ยนได้เนี่ยไพ่พระสังฆราชสองใบต่างคนต่างมีสติมากขึ้นก็คุยกันด้วยเหตุด้วยผลความรักก็จะลงเอยไปในทางที่ดีได้นั่นเองนะคะ โอเคเรามาสรุปด้วยไพ่ Romance Angel ไพ่ขึ้น Let go of control issue นะคะ แล้วก็ passion อ่า healing นะคะ เขาบอกว่าเขาอะมีความรู้สึก อืม มี passion ต่อท่านอยู่เสมอ ไม่เคยเบื่อหน่ายเลย นะคะ เขาบอกว่าท่านเนี่ยทำ เอ่อ เขาเรียกว่าทำตัวแบบชิลๆ แบบเป็นธรรมชาติ แบบไม่ได้เสแสร้งมารยากับเขา เขาจึงรักและพร้อมที่อยากจะ เป็นครอบครัวและดูแลท่านตลอดไปนะคะ นี่คือสิ่งที่เขา อยากบอกนะคะ เขามีความรู้สึกว่าท่านกับเขาเหมือนเป็นคู่กันในอดีตชาติมาก่อน นะคะ แล้วมาเจอกันเนี่ย reconciliation นะคะ uh, someone from your past is returning to your life นะคะ แล้วก็ new love ก็เป็นรักใหม่ เป็นภาพผู้ชายคุกเข่าถือดอกไม้ขอความรักเลยนะคะ อาจจะเป็นดอกกุหลาบก็ได้นะ เนี่ยเขาขอ รักท่านนะคะ ท่านคือ soulmate เนี่ยเขาคิดเลยท่านคือ soulmate ของเขา อืมนะคะ นี่ก็คือดวงคนมีคู่นะ นี่คือความคิดของเขาเลย โอเค มาต่อด้วยดวงคนโสดนะคะ พลังงานดวงคนโสดค่ะ ไพ่ขึ้น หนึ่งไม้แล้วก็ Justice นะคะ พลังงานของความคิดความรู้สึก นะคะ Justice คือการตัดสินใจ การ balance ตัวเองก็ได้ การเข้าใจตัวเอง เข้าใจความคิดความรู้สึก กลับมารักตัวเองก็ได้ กลับมาให้ความสำคัญกับตัวเอง เชื่อมั่นตัวเอง ทำตามความคิดความฝันของตัวเอง นั่นคือคนโสดเลยนะคะ ท่านมีความสุขมากๆเลย Wheel of ท่านท่านสามารถแบบ ขึ้น แท่นแบบ number one ในทุกด้าน เอ่อทำงานก็ได้รับการยอมรับอืม จาก ผู้หลักผู้ใหญ่จากหัวหน้าเจ้านายก็ได้นะคะ หรือถ้าท่านทำธุรกิจส่วนตัวก็แปลว่าธุรกิจท่านเติบโต ตอนนี้ท่านมีความสุขนะคะ คนโสด มีความ ยังมีความ active มีความฝันที่อยากทำโน่นทำนี่อยู่นะคะ ก็ถือว่ายังมีความทะเยอทะยานนะคะ ถือว่าดีค่ะ เป็นพลังงานของความ active นั่นเอง ไพ่ The Chariot กับไพ่เด็กถือดาบนะคะ ท่านมีความสุขมากๆเลย และปักนี้ท่านจะมีใครเข้ามาไหม อ่า มีคนเข้ามานะคะ Emperor แล้วก็สามดาบนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ เคยมีปัญหาในความรักมาก่อน เป็นคนที่ผิดหวังล้มเหลว แต่พอมาเจอท่านทำให้ความคิดของเขาอะนะคะ อยากมีใครสักคนเข้ามาดูแลเขา นะคะ เขาคิดว่า เขาอาจจะเคยคิดนะอาจารย์ว่าเหมือนอยากจะอยู่กับตัวเองไม่อยากมีใคร กลัวว่าจะผิดหวังแต่พอเจอคุณเนี่ยความคิดเขาได้เปลี่ยนไป นะคะ เขามองว่า คุณจะเป็นคนหนึ่งที่จะเหมือนกับมาเติมเต็ม มาแบบ ขจัดพลังงานที่มันยังค้างคาในใจเขาก็ได้นะคะคือคนเข้ามานี่เป็นดวงที่เป็นค่อนข้างจะมี เรื่องผิดหวังในความในความรักค่อนข้างเยอะเลย แต่พอเจอท่านก็เหมือนมีความรู้สึกว่าเออคนนี้แหละจะดามหัวใจได้อะไรประมาณนี้แล้วจริงๆแล้วท่านเปิดใจกับคนคนนี้ไหม ไม่ว่าเขาจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูชาว ราศีมีนก็ได้ หรือชาวธาตุลมกรกฎ ตุลกุมเมถุน นะหรือ ธาตุน้ำเหมือนท่านก็ได้นะ แล้วก็ คนคนนี้นะเข้ามาเนี่ยท่านเปิดใจไหมไพ่ขึ้นราชาไม้ทำแลนโอ้โหท่านเปิดใจอ่ะท่านอาจจะชอบ คนที่มีบุคลิกที่แบบดูแล้ว เอ่อภูมิฐานน่าเกรงขามนะคะถ้าเขาเป็นผู้ชายแล้วเขาเป็นผู้หญิงก็ดูเป็นผู้หญิงเก่งอ่ะ เออนะคะท่านมีความรู้สึกปลื้มมีความรู้สึกอยากที่จะสานสัมพันธ์กับคนคนนี้ นะไพ่ The Hangman เนี่ย มันไม่ได้แปลเสียนะคะมันแปลว่า อยากที่จะหยุดอยู่ที่คนนี้ละไม่อยากที่จะ เดินหาความรักไหนอีกต่อไปแล้วคนนี้แหละเข้ามา คือคนที่ เราประทับใจอ่ะมาสรุปว่าตกลงแล้วจะได้คบได้เปิดใจกับคนนี้จริงๆไหม คนโสดคนที่เข้ามาเนี่ยในปักเนี้ย คนโสดพิจิกจะได้คบได้ได้เปิดตัวกันไหมไพ่ขึ้นแปดเหรียญสามถ้วยเฉลิมฉลอง อ่าแปดเหรียญอาจจะแปลการเติบโตก็ได้การพัฒนา สามถ้วยเฉลิมฉลองสามไม้การนัดเจอเจอ นะคะ ห้าไม้เท้าการรวมพลังการขจัด สิ่งที่มันอาจจะเป็นประเด็นในใจไม่ว่าจะทั้งคุณทั้งเขาออกไปจากใจเพื่อที่จะได้เรียนรู้กันนะคะคือเป็นการศึกษา การเรียนรู้กันก่อนยังไม่ได้แปลว่าตกลงบนใจเป็นคู่รัก แต่แค่อย่างน้อยก็ให้โอกาสทั้งตัวเองและตัวคนคนนั้นค่ะไพ่จะบอกประมาณนี้นะคะโอเคค่ะอาจารย์ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ